สรุปว่าจะเอากันยังไงนะครับหลังจากถกเถียงกันอย่างหนักเลยนะครับสำหรับประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถกระบะที่มีแคปคุณผู้ชมครับ สรุปแล้วร่างพรบจราจรกฎหมายจราจรทางบกฉบับที่สิบสามนะครับที่จะประกาศใช้วันที่ห้ากันยายนนี้ คือมันออกมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับรถยนต์นั่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งหน้านั่งหลังนั่งอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาบอกต้องคาดเข็มขัดถ้าไม่คาดเข็มขัดปรับ สองพัน คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็วิจารณ์หนึ่งแล้วแต่รถกระบะแคปเนี่ยนะฮะ ที่ไปนั่งด้านหลังแล้วมันไม่มีเข็มขัดแล้วถ้าไม่คาดเข็มขัดตำรวจก็จะจับอย่างนั้นเหรอ ก็ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะครับจนทนายเกิดผลเนี่ยออกมาซัดเลยนะครับบอกว่าไม่ผิด โดยให้เหตุผลง่ายๆแบบนี้เลยก็คือรถกระบะแคปเนี่ยนะครับมันเป็น รถบรรทุก รถบรรทุกของไม่ใช่รถไม่ใช่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเอาตัวนี้ก่อนนะครับ พอมันไม่ใช่ปุ๊บเนี่ย กฎหมายมันเขียนว่าต้องมีเข็มขัดที่นั่งของรถส่วนบุคคล แต่กระบะแคปมันไม่ใช่รถส่วนบุคคลมันเป็นรถขนส่งคุณผู้ชมครับมันเป็นรถส่งของ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็ไม่ใช่ที่นั่งไง ทีนี้แล้วถ้าประชาชนจะต้องจำเป็นถึงขนาดที่ว่าต้องเอาไปติดเข็มขัดนิรภัยเองเนี่ยนะครับ ก็เป็นการดัดแปลงสภาพรถอันนี้มุมมองทางกฎหมายของทนายเกิดผลบอกว่าไม่ผิดนะ แนวทางการต่อสู้จะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าคุณโดนจับด้วยเหตุนี้นะ คุณไม่ต้องจ่ายค่าปรับ นะคุณปฏิเสธเลยแล้วให้ฟ้องไปที่ศาลแล้วก็ไปสู้ที่ศาล ถ้าไปสู้ที่ศาลเนี่ยอย่างเก่งนะครับคุณแพ้คุณก็อาจจะโดนปรับไม่เกิน สองพัน นะแต่อาจจะเสียเวลาเวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณชนะเนี่ยทนายเกิดผลบอกว่าตำรวจเนี่ยนะครับมีสิทธิ์โดนข้อหา ทำผิดกฎหมายเองนะปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะ ตำรวจจะผิดเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วัดวากันคุณผู้ชมครับ แต่ทนายเกิดผลก็ทิ้งเอาไว้บอกว่า มันไม่มีเวลาไปทำกฎหมายอย่างอื่นแล้วเหรอนะมันมีเรื่องปากท้องเรื่องไอ้ไอ้คดีอาชญากรอาชญากรรมอาวุธปืนเงี้ย ยาบ้าเงี้ยเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองนะมันว่างขนาดนั้นเลยเหรอที่จะต้องมาใส่ใจเรื่องไอ้ไอ้คนนั่งกระบะแคปเนี่ยนะ หรือคนนั่งรถส่วนบุคคลเนี่ยนะเขาจะรัดหรือไม่รัดเข็มมันมันซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ ปืนเนี่ยยิงกันทุกวันเอาไงตำรวจมีหน้าที่ไม่ใช่เหรอยาบ้าเนี่ยเกลื่อนเมืองไปหมดทนายเกิดผลก็บอกว่าเอาจริงนะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาถกเถียงกันเลยมันมีเรื่องสำคัญมากกว่านี้ซะด้วยซ้ำไปแต่ก็ได้ให้หลักการเอาไว้โอเคนะ จนกระทั่งคนเนี่ยโหด่ากันในบ้านเมืองนะพูดตรงๆนะ จนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมครับ เราได้รับแจ้งข่าวจากคนนี้เลยคุณผู้ชมพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบตรนะครับในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าคณะทำงานและคณะทำงานย่อยพิจารณายกร่างกฎหมายลำดับรองและเตรียมความพร้อมในการรองรับ บังคับใช้กฎหมายพรบจราจรทางบก ฉบับที่สิบสามหมายความว่าไงหมายความว่าคือเขามีพรบจราจรทางบกฉบับที่สิบสามแล้วเขาจะมีกฎหมายย่อยเนี่ยนะครับมาใช้บังคับในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ซึ่งท่านบอกว่า ขอเรียนชี้แจงว่าตอนนี้ข้อมูลคลาดเคลื่อนเหลือเกินข้อเท็จจริงพรบจราจรทางบกที่จะบังคับใช้ในวันที่ห้ากันยานะครับ จะต้องประกาศเกี่ยวกับการโดยสารในกลุ่มรถที่มีที่นั่งที่ไม่สามารถติดเข็มขัดนิรภัยได้ภายในเก้าสิบวันนับตั้งแต่ที่พรบมีผลบังคับใช้ก็คือจะไปครบกำหนดสี่ธันวาคมโดยจะมีคณะทำงานพิจารณายกร่างกฎหมายที่มีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผบตรและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับจะไปหารือร่วมกันกับกรมการขนส่งทางบกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะจัดทำร่างประกาศ จะมีร่างประกาศอีกฉบับหนึ่งคุณผู้ชมครับ ซึ่งในเนื้อหาสำหรับรถกระบะแคป จะกำหนดให้รัดเข็มขัดนิรภัยเฉพาะแถวหน้า ในส่วนของแคปไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยโอ้โหชัดเจนมากนะ แต่กำหนดให้มีผู้โดยสารต้องไม่เกินสองหรือสามคนให้นั่งได้แต่อย่าเกินสักสองสามคนอะไรแบบนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะทำงาน นะ คือตอนนี้อยู่ระหว่างการยกร่างจะรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จนะ ต่อไป จำชื่อไว้นะพลคุณผู้ชมจำชื่อไว้ดิจดไว้นะพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบตรท่านให้สัมภาษณ์ตามนี้เลย นะ ท่านบอกว่าไม่ต้องรัด แต่ตอนนี้มันยังไอ้ร่างกฎหมายอีกอันนึงมันยังไม่เสร็จไงมันต้องเอามาประกบ โอเคไหมคุณผู้ชมไม่ต้องรัดนะ ไม่ต้องรัดไม่ผิดเพราะมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะ ชัดเจนแจ่มแจ้ง แดงแจ๋นะครับคุณผู้ชมก็ช่วยกันป่าวประกาศออกไปนะแชร์ออกไปแชร์ออกไปคือตอนนี้คนสับสน แล้วก็เอานี่นะจำชื่อท่านไว้นะเวลาไปเจอตำรวจเนี่ยวันที่ห้ากันยาเป็นต้นไปแล้วมันเที่ยวจับส่งเดชเนี่ยนะ ไม่ได้นะครับเนี่ยผู้ช่วยผบตรพูดเอาไว้แล้วบอกว่า เนี่ยจะออกกฎหมายอยู่แล้วจะเสร็จอยู่แล้วรีบอยู่ก็คือไม่ต้องรัดเข็มขัดเนี่ยพูดชัดเห็นไหม เนี่ยบอกว่า ในส่วนของแคปไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ชัดเจนมากๆโอเคนะคุณผู้ชมครับ
หาก